สุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกๆคน อาหารที่เรากินเข้าไปจึงมีความสำคัญมากๆ ต่อสุขภาพของเราอาหารเพื่อสุขภาพเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย วันนี้เราจะมาดูกันว่า สุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพที่คุณต้องกินจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ 1. ผัก ผักเป็นแหล่งวิตามิน แร่ธาตุและใยอาหาร ผักทุกชนิดมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ผักบางชนิดมีสารอาหารสูงเป็นพิเศษ เช่นผักโขม คะน้า บร็อคโคลี แครอท มะเขือเทศ และพริกหวาน ผักโขมเป็นผักใบเขียวที่มีวิตามิน A C E และแคลเซียมสูง นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งธาตุเหล็กที่ดีอีกด้วย คะน้าเป็นผักใบเขียวอีกชนิดที่มีวิตามินและแร่ธาตุสูงเช่นกัน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งใยอาหารที่ดีอีกด้วย บร็อคโคลีมีวิตามินซีแคลเซียมและใยอาหารสูง แครอทเป็นแหล่งวิตามิน A ที่ดีเยี่ยม มะเขือเทศเป็นแหล่งวิตามินซีไลโคปีนและโพแทสเซียมสูง พริกหวานเป็นแหล่งวิตามินซีเบต้าแคโรทีนและใยอาหารสูง 2. ผลไม้ ผลไม้เป็นแหล่งวิตามิน เกลือแร่ และใยอาหาร ผลไม้บางชนิดมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเป็นพิเศษ เช่นลูกพรุน บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ และแครนเบอร์รี่ เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ผลไม้เหล่านี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและสมอง ลูกพรุนเป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุสูง นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งใยอาหารที่ดีอีกด้วย 3. ถั่ว ถั่วเป็นแหล่งโปรตีน ใยอาหาร วิตามินและเกลือแร่ที่ดีต่อสุขภาพ ถั่วบางชนิดมีไขมันที่ดีต่อสุขภาพสูงเป็นพิเศษ เช่นถั่วลิสง อัลมอนด์ วอลนัท และเมล็ดทานตะวัน ถั่วลิสงเป็นแหล่งโปรตีน ใยอาหารและวิตามินอีสูง นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งไขมันที่ดีต่อสุขภาพอีกด้วย อัลมอนด์เป็นแหล่งวิตามินอี แมกนีเซียม และไขมันที่ดีต่อสุขภาพสูง วอลนัทเป็นแหล่งวิตามินอี โอเมก้า 3 และไขมันที่ดีต่อสุขภาพสูง เมล็ดทานตะวันเป็นแหล่งวิตามินอี แมกนีเซียม และไขมันที่ดีต่อสุขภาพสูง 4. ปลา ปลาเป็นแหล่งโปรตีน กรดไขมันโอเมก้า 3 และวิตามินที่ดีต่อสุขภาพ กรดไขมันโอเมก้า 3 มีความสำคัญต่อสุขภาพหัวใจและสมอง ปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูง นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งวิตามินดีและโปรตีนที่ดีอีกด้วย ปลาทูเป็นแหล่งโปรตีน ใยอาหาร และวิตามินดีสูง ปลากระพงเป็นแหล่งโปรตีน ใยอาหารและวิตามินดีสูง 5. ธัญพืชไม่ขัดสี ธัญพืชไม่ขัดสีเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ใยอาหาร วิตามินและเกลือแร่ที่ดีต่อสุขภาพ ธัญพืชไม่ขัดสีบางชนิดมีไฟเบอร์สูงเป็นพิเศษ เช่นข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง และข้าวไรเบอรี่ ข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืชไม่ขัดสีที่มีใยอาหารสูง นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งโปรตีนและแร่ธาตุที่ดีอีกด้วย ข้าวกล้องเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ใยอาหารและวิตามินที่ดี ข้าวไรเบอรี่เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ใยอาหารและวิตามินที่ดีอีกด้วย 6. ไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ไขมันที่ดีต่อสุขภาพมีความสำคัญต่อสุขภาพโดยรวม ไขมันที่ดีต่อสุขภาพบางชนิดได้แก่น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว น้ำมันอะโวคาโดและน้ำมันปลา น้ำมันมะกอกเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งวิตามินอ ีที่ดีอีกด้วย น้ำมันมะพร้าวเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยกรดไขมันอิ่มตัวเชิงเดี่ยว รวมถึงเป็นแหล่งวิตามินอ ีที่ดี น้ำมันอะโวคาโดเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และกรดไขมันโอเมก้า 3 น้ำมันปลาเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 7. โปรตีน โปรตีนมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโต ซ่อมแซมและรักษาเซลล์ในร่างกาย แหล่งโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพได้แก่เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลา ไข่ ถั่วและผลิตภัณฑ์จากนม เนื้อสัตว์ไม่ติดมันเช่นเนื้อไก่ เนื้อปลา เนื้อวัวส่วนสันในและเนื้อหมูส่วนอก เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับแหล่งโปรตีน 8. น้ำ น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญในร่างกาย น้ำมีความสำคัญต่อการย่อยอาหาร การดูดซึมสารอาหารและกระบวนการต่างๆในร่างกาย ผู้ใหญ่ควรดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน 9. นม นมเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ นมเป็นแหล่งโปรตีน แคลเซียม วิตามินดี และสารอาหารอื่นๆ นมสามารถบริโภคได้โดยตรงหรือใช้เป็นส่วนประกอบในอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ 10. โยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ โยเกิร์ตเป็นแหล่งโปรตีน แคลเซียม วิตามินดี และจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โยเกิร์ตสามารถบริโภคได้โดยตรงหรือสามารถใช้ในการประกอบอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ ได้อีกด้วย การรับประทานอาหารที่หลากหลายที่มีอาหารเพื่อสุขภาพเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพ โดยรวมการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพจะช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ และมีชีวิตที่ยืนยาวได้นั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า อาหารที่ได้กล่าวมาทั้งหมดในวันนี้ ชนิดใดที่ท่านทานบ่อยที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ